คุณผู้ชมนะครับ วันนี้ทิศพันธ์นะครับจงอุปสรรคพญานาคมาตามอาจารย์สมจิตนะครับ มาถึงที่นะฮะ นะมาดูรถของท่านที่ ขับไป ที่สิริสิริระสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ที่วัดไพรพัฒนานะครับคันนี้นะครับ ไปกระท่อมหลวงปู่แล้วก็ ไปหลายที่นะครับ วันนี้มาดูอาจารย์จะเจิมทะเบียนรถแล้วก็มาดูว่าเลขนี่สวยขนาดไหนนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กับอาจารย์สมจิต ก่อนอื่นสวัสดีอาจารย์สมจิตก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นว่าวัดทะเบียนรถคันนี้ไปวัดไผ่มาแล้ววัด
ไปมาแล้วครับ ไปมาแล้ว
ไป
ไปก่อนได้ป้าย
ไปมอบให้หลวงปู่สวง ไปมอบให้ท่านเลยครับ ให้ปกปักรักษาให้ค้าขายดีมีเงินมีทอง
เงินทองอะไรมาเทมา
ครับอ่าไปมอบให้ท่านแล้วเป็น
เป็นรถของท่านแล้ว
ครับเป็นรถของหลวงปู่แล้ว คันที่สามครับนี่ทางคันที่สาม
คันที่สาม
ยังยังไม่ได้เจอ
ครับคันที่สามครับคันที่สาม
จ้ะ
คันแรกก็ อ่าอะไร นิสสัน สี่ขอคันที่สองก็ม้ากระโดดโตโยต้า
ครับ
ที่อยู่ในรูปนั่นนะอยู่ในรูป
คันนี้
ครับในคันที่สาม
ล่าสุดแล้ว
คันล่าสุด
คันล่าสุด
ให้ลูกให้ลูกสาว
<laughs> ครับผมได้ได้เพิ่งได้ทะเบียนมาแล้วเนี่ย
โอ้ทะเบียนนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเนี่ยนะทะเบียนนี่นะเพิ่งส่งมาใหม่ๆหมาดๆ
เนี่ยมาใหม่เลย
เพิ่งส่งมาถึง
ครับ ครับเพิ่งส่งมาถึง
โอ
เดี๋ยวมาใหม่
้ ไม่ใช่ธรรมดานะมาถ่ายทะเบียนรถอาจารย์ถึงสุรินทร์มาถ่ายที่นี่นะ
ครับอยุธยาครับ
อยุธยา สงสัยมาแน่อาจารย์ว่ามาแน่
ครับ
จัดจัดจัดไป
สาธุ เอาเด้อลูกเอา
เฮงรวย
ไงแน่ก็บ้านเจิมรถอ้อยลูกเอาให้เด้อ อ้อยรุซีก็กระนัดเมียนเตาตราก็อ้อยบ้านปลอดภัย
อ๋อ
อ่า เอาลูกเอาจุยบ้านเมียน ค้าขาย บ้านประเจนเจริญเด้อลูกเอาเด้อสาธุสาธุ อ่า
เติมเต็มเลขศูนย์ให้ด้วย เป็นเลขแปด
ไหน
เลขเลขแปดเลย
อ๋ออย่างนี้นะ
อ่า
อ่าฮะ ด้านหลัง ด้านหลังหน่อยนึง
ข้างหลัง ถ้าไม่ออกหน้าก็ออกข้างหลัง
อ่า
เลขเดียวกัน
เลขโอ้ยเลขเดียวกันวะ
เลขเดียวกันเลขเดียวกันเลขเดียวกัน
เอา ครับเลขเดียวกันนะครับคุณผู้ชม
หมดต่อไปทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
อ๋อถ้าเลขท้ายสามตัวก็มีได้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อ่าได้หน้าได้หลังเลย
หน้าได้หลัง
ที่รถอาจารย์สมจิตมอบไปมอบถวายหลวงปู่สวงแล้วนะครับเนี่ย
มอบให้เป็นรถหลวงปู่แล้ว
ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ไม่มีเงินใช้หลวงปู่บอกอยู่ข้างหลังกับข้างหน้าไปดูเอา
เออเอา
ครับนี่นะ บารมีบารมี
เมื่อกี้นี้ก็ไปทอดกฐินมา
ครับไปทอดกฐินเพิ่งกลับมา
แล้วไปไปทอดขึ้นกระท่อมหลวงปู่ด้วยใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
ครับไปฉลองหลวงปู่ครับ
ฉลองกระท่อม ติดป้ายเรียบร้อย
อ๋อ
ครับเอาลูกอ่ะ
แล้วกระท่อมเศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยเริ่มต้นจากศูนย์แต่
ไปไม่ทันเลย
ถ้าถ่ายเจ้าของงานเนี่ยเนี่ยอ่าลูกสาว
ได้เงินแสน อ่า
อ๋อสาครเจอมีโจ
นะมะปะทะ
นี่
นะโมพุทธายะโสทายะอ่า
ลูก ลูกสาวอาจารย์นะครับ
ครับผม
จะว่าสวยเหมือนพ่อก็ไม่ใช่
เออ
เออมันแม่มัน
แม่
<laughs> สวยเหมือนแม่นะ
พ่อพ่ออายุน้อยแล้ว
โอ้ครับนี่ลูกสาวอาจารย์
ครับผม
สมจิตนะครับ อาจารย์จะขึ้นวน
ครับวนหน่อยนึงครับเดี๋ยววนนิดนึงครับเอาพิธีเลิกยาม
โอเคครับจะ เลิกยาม
ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้จะ ได้สัมภาษณ์อาจารย์สมจิตเต็มๆเลยนะครับ คันใหม่ป้ายแดง <laughs> ตอนนี้เป็นปาได้ป้ายมาแล้วพอดีทะเบียนสวยมากเลย นะครับอาจารย์สมจิตอยู่อยุธยานะครับ อ๋อโชเฟอร์ ครับนี่ก็ทะเบียนรถทิศพันธ์เด้อมาถึงที่เลยครับคุณผู้ชม แปดเก้าห้าเก้านะครับ สวัสดีครับเบาเบารุนนะครับเบารุนนะครับวันนี้คนโชเฟอร์มากับทิศพันธ์นะครับ ดีเจเคยจัดรายการอยู่ที่อะไรนะ
เก้าสิบจุดห้าศูนย์
เก้าสิบจุดห้าศูนย์วันนี้ก็สายหลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับมาสองคน เป็นไงบ้างมาวันนี้
อืมก็ดีครับ
ดี
ได้มาขึ้นกระท่อมที่ หลวงปู่สวงที่มหาชัยครับ
ที่มาใจ
ครับ
ไม่คิดว่าจะได้มา
ใช่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาครับ
มาแล้วรู้สึกประทับใจมาก
สุดๆเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
จะมาอีกไหมถ้ามี
มาแน่นอนครับมีโอกาสมาแน่นอน
มาแน่นอน
ครับ
แล้วจะทำ YouTube แน่นอนไหม
ครับทำแน่นอนครับ
เห็นว่าจะขอหลวงปู่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับขอไปแล้วครับ
เขาว่า
ขอว่าให้ทำให้ได้หน่อย
ทำ YouTube ให้ได้
ครับ
นะท่านเองก็ขับรถ ทั้งรถตู้รถอะไรรับ แถวกรุงเทพ ถนัดเส้นทางมากเลยพาไปไหนไม่หลงทางแน่นอน <laughs> คนนั่งคนนั่งข้างๆจะหลงทาง
ครับ
อันนี้ได้เลขได้เสื้อสวยเนาะเออ
ครับเสื้อสวยครับ
มาปุ๊บได้เสื้อหลวงปู่สวงนะนี่ใส่หลวงปู่สวงมีแค่สามสิบตัว หนึ่งในหนึ่งในสามสิบนี่
อยู่กับผมแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
อยู่กับผมแล้ว
อยู่กับผมแล้ว
หมดแล้วด้วย
หมดแล้วด้วยเอ๊ะขอดูเลขสิ เนี่ย ห้าเก้า ห้าเก้ากับสามเจ็ดสองห้าเก้ากับสามเจ็ดสอง อืมห้าเก้าสามเจ็ดสองสวยมากเนาะทะเบียนรถ ห้าเก้าเอ๊ะไม่ใช่มันตรงกับทะเบียนรถนี่บอก นี่ เอ้ยห้าเก้า ห้าเก้านี่เด้อทะเบียนรถเอ็ดนะฮะห้าเก้า แปดเก้านะครับแปดเก้าห้าเก้าโอ้ตรงกับทะเบียนรถตัวนี่ แล้วเอ๊ะไม่ใช่มันตรงกับทะเบียนรถนี่ดิบ่ นี่ก็ห้าเก้า อู้ยทำไมมันตรงกันเยอะเลยเนี่ย ห้าเก้า ทะเบียนคล้ายๆกันเลยเนี่ย สามหก นะหกกับเก้าตัวเดียวกันสาม โอ้
สวัสดีครับ
จ้าเออเนาะทะเบียนรถคล้ายกันเลยเนาะห้าเก้าอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย ห้าเก้านะครับสามหกนี่ตรงกับทะเบียนรถนะสามเก้าศูนย์หกทะเบียนรถแอดอยู่ที่บ้านนะ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่บ้านอาจารย์สมจิตเด้อนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ก็รอลุ้นว่าอาจารย์สมจิตนะครับท่านนั่งสมาธิได้ได้ตัวไหน อะไรยังไงนะครับเราต้องติดตามนะครับ นี่คือบ้านอสมจิตอาจารย์สมจิตนะครับ นะวันนี้เราได้มาถึงที่ คาดว่าเดี๋ยวจะ ดูของดีของท่านแล้วก็ อ่า นั่งสมาธิไม่แน่ใจว่าอาจารย์ท่านจะนั่งเอาเลขที่นี่หรือเปล่าหรือว่าไปนั่งเอาที่ไหนเอ็ดก็ยังไม่รู้หรือว่าเมื่อคืนนี้ได้หรือยังยังไม่ได้สอบถามเลยเพิ่งเจอกันเมื่อสักครู่นี้ ครับเจอกันปุ๊บก็ อ่าท่านก็ขับรถวนนะครับให้ลูกหลานเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานนะครับเนาะวน นะฮะ บ้านอาจารย์สมจิต ก่อนก็น้ำท่วมนะครับ เป็นบ้าน นะ เป็นเขาเรียกว่าบ้านแบบทรงโบราณเนาะ น้ำท่วม โอ้ยายเป็นยังไงมั่ง สบายดีไหมยายสบายดียาย
โอ้โหเดินไม่อยากเดินไม่ได้ที่เดินโอ้โหยังไม่ไหวเลยตัวเปล่าเดินไม่ได้เลย
ยายเดินไม่ได้ ยายอายุกี่ปีแล้ว ตอนนี้
แปดหก
แปดสิบหก
จ้ะ
โอ้ แปดหกแปดเจ็ดเนาะยายเนาะ ก็ยังแข็งแรง
โอ้ยังหักนั่งแล้วมันไปหักเดินตัวเปล่าเดินไปไม่ได้เลยโห
อืม
ปวดเมื่อยไปหมด หลังไม่เงยเนี่ย
นี่เป็นยายของอาจารย์สมจิตหรือเป็นแม่ แม่ของ
แม่นี้
อ๋อของแม่บ้านอาจารย์สมจิตอ๋อจ้ะ ก็แข็งแรงนะ คุณยายแข็งแรงอยู่นะครับ นะ
แข็งแรงแต่เวลาเดินเนี่ยโอ้โหมันมันเนี่ยมันปวดหลังเดินไม่ได้เลยขาเนี่ยทุกเข่าเลยปวดขาแข้งไปหมดเลย
อ๋อ แต่ใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
<laughs>
เหลือแต่กายยังเดินยากนิดนึงแต่ใจนี่อยากเหาะ
โอ้โห
เหินเดินบนอากาศเลย
นั่นแหละ <laughs> เห็นอะไรก็เนี่ยนั่งอยากทำแต่โหไปไม่ไหว
ค่ะ คุณแม่ฟันดีไหมช่วงนี้
ร่างกาย
คุณแม่ฟันดีไหมคุณยายฟันดีไหม ช่วงนี้ฟันดีไหม อ๋อ
ไม่
รับอย่างเดียวเลย
<laughs>
อ่าสุขภาพท่านแข็งแรงมาก อ่ะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยว เลขเมื่อสักครู่นี้นะครับเนาะเลขทะเบียนรถที่อาจารย์เจิมแล้วก็เอาไป มอบให้หลวงปู่ไม่น้อยไม่แน่ใจว่าจะออกหรือเปล่านะครับเอาเป็นแนวทางให้เนาะเป็นแนวทางให้ถ้าใครชอบก็จัดดูนะครับ ทะเบียนรถเมื่อสักครู่นี้อะไรเนาะท่านไหนลืมละ สี่ศูนย์สี่เจ็ดนะครับสี่ศูนย์สี่เจ็ดนะครับเนาะก็ลองดูเด้อ นะครับลองดูนะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับ ทะเบียนรถอาจารย์สมจิตนะครับที่ไปมอบให้หลวงปู่แล้วก็เอามาใช้นะครับส่วนใหญ่แล้วทุกคันอาจารย์จะเอาไปมอบให้หลวงปู่ทุกครั้งนะครับแม้แต่รถแอดทิศพันธ์ก็เป็นรถของหลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับเนาะเมื่อออกแล้วก็จะมีรูปหลวงปู่สวงอยู่แล้วก็จะอธิษฐานจิต อยากได้รถนะครับขอให้หลวงปู่ให้นะครับเมื่อถึงเวลาหลวงปู่ก็จะให้ ให้แล้วก็จะเป็นรถหลวงปู่นะครับไปไหนก็ไปกับหลวงปู่ตลอดแล้วก็ สบายใจนะครับรถทิศพันธ์นะครับก็เป็นรถหลวงปู่นั่นแหละนะครับเนาะเป็นรถสายบุญหลวงปู่สวง นะครับอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามอาจารย์สมจิตมาถึงบ้านอาจารย์สมจิตเด้อนะครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ก็อาจจะรอดูเลขอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอยากได้เลขเน้นๆสามตัว ตัวเดียวโดโดนะครับ แล้วก็สองตัวฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ อ่าลำลากันไปนะครับอ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม